The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงกับประเด็นกรมราชทัณฑ์ออกมาแจ้งละเอียดยิบเพนกวินผื่นขึ้นสัญญาณชีพยังปกติน้ำหนักหนึ่งร้อยห้ากิโลและยันรุ้งกับฟ้าไม่ได้อดอาหารตามเพนกวิน จากกรณีที่เพจ Facebook ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้โพสต์ข้อความถึงอาการของเพนกวินหลังจากอดอาหารเข้าสู่วันที่ สิบเอ็ด แล้วโดยระบุว่าอัปเดตเพนกวินพริษฐ์อดอาหารเป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้ววันนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับเพนกวินในความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบโรคติดต่อเหตุจากวันที่จับกุมนิวมอทอเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม หกสี่ สภาพร่างกายโดยรวมของเพนกวินในวันนี้มีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงเดินแต่ยังสามารถพูดคุยและเขียนหนังสือได้แววตายังดูมุ่งมั่นและสีหน้ายังดูร่าเริงเพนกวินยังฝากมาให้กำลังใจแก่มวลชนทุกคนให้สู้ต่อไปและฝากบอกว่าได้ยินข่าวเรื่องม็อบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาแล้วมีกำลังใจมากขึ้น แฮชแท็ก อดอาหารประท้วงวันที่ สิบเอ็ด และล่าสุดค่ะวันนี้กรมราชทัณฑ์ก็ได้ออกเอกสารข่าวการเผยแพร่ชี้แจงความคืบหน้าการดำเนินงานของกรมราชทัณฑ์ที่ประชาชนสนใจว่าการควบคุมตัวผู้ต้องขังและผู้ต้องกักขังแกนนำกลุ่มคณะราษฎรขณะนี้ยังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำทัณฑสถานและสถานกักขังจำนวน ห้า แห่งคือเรือนจำพิเศษกรุงเทพเรือนจำพิเศษธนบุรีเรือนจำอำเภอธัญบุรีทัณฑสถานหญิงกลางและสถานกักขังกลางซึ่งทุกคนยังคงปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงปกติและพบว่าหลายคนเริ่มปรับตัวได้และลดความวิตกกังวลลงแล้วโดยเบื้องต้นยังไม่ได้รับแจ้งว่ามีผู้ต้องขังรายใดอดอาหารเพิ่มตามที่มีกระแสข่าวในโลกโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะในรายของนายพรหมสอนวีระธรรมจารีหรือฟ้าและนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้งยังคงมีแค่นายพริชชิวารักษ์หรือเพนกวินรายเดียวเท่านั้นที่ยังคงปฏิเสธการรับประทานอาหารอยู่สำหรับอาการล่าสุดของนายพริชเมื่อวานนี้แพทย์ได้เข้าตรวจอาการพบว่าระดับความรู้สึกตัวยังดีมีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยและยังคงมีผื่นคันบริเวณหน้าอกและหลังอยู่ซึ่งแพทย์ได้ยืนยันการรักษาตามแผนเดิมคือการรับประทานยาและทายาร่วมเพื่อรักษาอาการภูมิแพ้และผื่นคันส่วนเช้าวันนี้การวัดสัญญาณชีพยังปกติอุณหภูมิ สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียสชีพจร เจ็ดสิบแปด ครั้งต่อนาทีอัตราการหายใจ ยี่สิบ ครั้งต่อนาทีความดันโลหิต หนึ่งร้อยยี่สิบสองทับเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตรประหลอดน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้า กิโลกรัมไม่มีอาการบ่งชี้ว่ามีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำและได้ดื่มน้ำหวานนมและเกลือแร่เพื่อปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุลทดแทนการรับประทานอาหาร ส่วนอาการทั่วไปยังสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ สามารถพูดคุยกับทนายความส่วนตัวและเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับคดีความได้ และยังนอนหลับได้ปกติไม่มีความวิตกกังวล ทั้งนี้กรมราชทัณฑ์ขอเรียนเพิ่มเติมว่าเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ทุกคนพร้อมที่จะทำหน้าที่เพื่อควบคุมดูแลแก้ไขและพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังทุกคนให้เป็นไปอย่างมีมาตรฐานภายใต้หลักของความเท่าเทียมกันตามหลักสิทธิมนุษยชนโดยไม่สามารถที่จะเลือกปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้โดยเฉพาะในปัจจุบันที่ต้องสามารถตรวจสอบได้ภายในกรอบที่กฎหมายกำหนดซึ่งกรมราชทัณฑ์มีความยินดีที่จะไขข้อข้องใจในประเด็นต่างๆให้ประชาชนได้รับทราบในทุกประเด็นแต่เนื่องจากในบางประเด็นอาจจะมีความละเอียดอ่อนต้องรอการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆรวมถึงมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อความชัดเจนและไม่ให้มีการผิดพลาดเกิดขึ้นจึงจะต้องมีระยะเวลาในการดำเนินการพอสมควรจึงอยากให้ประชาชนเข้าใจการทำงานและรอติดตามการชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อความชัดเจนมากกว่าจะเชื่อกระแสข่าวลือที่อาจจะสร้างความเข้าใจผิดได้